นี่มีรถครอบครัวเข้าใหม่นะคะสองรุ่น สอง แบบ สอง สไตล์กันไปเลย วันนี้ฝ้ายอยู่กับรถ Honda BR-V คันนี้เป็นรถปี สองพันสิบแปด นะคะ เครื่องยนต์ หนึ่งพันห้าร้อย ซีซี เป็น เจ็ด ที่นั่งนะคะ ตัว เอส วี ตัวท็อปสุดเลย เป็นสีขาวเดิมไม่เคยชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำหรือตัดต่อนะคะ ใครที่หารถสายครอบครัวราคาไม่แรง ราคาเบาๆ และตอบโจทย์สายครอบครัวโดยตรงนะคะ คันนี้เลยสวยจัดนะคะ ได้ความหรูหราพรีเมียมกันไปเลย เจ็ดที่นั่งแอร์ทุกที่นั่งนะจ๊ะ สวยๆ แบบนี้เดี๋ยวพาไปดูอีกคันค่ะ ส่วนเจ้าตัวนี้จะเป็น Toyota Avanza เครื่องยนต์ หนึ่งพันห้าร้อย ซีซี ตัว S Touring กันไปเลย เป็นรถเจ็ดที่นั่งเช่นกัน ไม่แพ้ชาติใดในโลกนะจ๊ะ ใครที่หารถราคาเบาๆนะ สองคันนี้สวยตอบโจทย์เลยราคาไม่แรง เดี๋ยวมีสรุปราคาให้ต่อท้ายห้ามพลาดเด็ดขาด รถสวยเดิมกว่านี้ไม่มีอีกแล้วนะจ๊ะ เจ็ดที่นั่งเป็นเบาะผ้าแอร์ทุกที่นั่งเช่นเดียวกัน สวยๆแบบนี้ห้ามพลาดเด็ดขาดไปชมราคากันเลยค่ะ คันนี้สวยหรูดูพรีเมียมเป็นรถวัยรุ่นวัยรุ่นนะคะ เป็น Honda BR-V ปี สองพันสิบแปด เครื่องยนต์ หนึ่งพันห้าร้อย ราคา สี่แสนสามหมื่นเก้าพัน บาท ผ่อน แปดพัน บาท ตลอดอายุสัญญา ส่วนเจ้าตัวนี้เป็นรถ Toyota Avanza เครื่องยนต์ หนึ่งพันห้าร้อย ตัว S Touring ปี สองพันสิบสอง ราคา สองแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาท ผ่อน ห้าพันห้าร้อย บาท ตลอดอายุสัญญา สนใจคันไหนติดต่อสอบถามได้เลย ศูนย์หกสี่ หกสี่เก้า เก้าสองสี่เจ็ด ร้านแก้วอนงกลการสาขาจอหอโคราช ถ้ามาไม่ถูกโทรถามเส้นทางได้เลยค่ะ ร้านเปิดทุกวันจันทร์ถึงอาทิตย์ไม่มีวันหยุดห้ามพลาดนะจ๊ะ สายครอบครัวทั้งหลายสำหรับวันนี้ไปก่อนนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ